ส่วนมาก คิดว่าเป็นหลวงพ่อพระสุกที่ตามตำนานคือเอามาทางน้ำบอกว่างั้นก็พวกเซียนทั้งหลายเซียนพระหรือว่าแม้กระทั่งเข้าทรงทางภาคเหนือก็หลายๆจังหวัดนะมาเขาบอกว่ามาหาพระสุกเขาบอกว่านี่แหละหลวงพ่อพระสุกองค์จริง
หลวงพ่อพระสุก พระพุทธรูปโบราณสมัยล้านช้าง ตามตำนานกล่าวว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสามพี่น้อง คือพระสุก พระเสริม และพระใส โดยกล่าวกันว่าเป็นพระพุทธรูปประจำตัวพระราชธิดาของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งต่อมาระหว่างการอัญเชิญข้ามลำน้ำโขง แพที่อัญเชิญพระสุกได้แตกออก ทำให้พระสุกจมลงไปในลำน้ำโขง เป็นที่สักการะยิ่งของพญานาคและด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระสุกที่แม้จะจมลงไปในลำน้ำโขงแล้ว ปัจจุบันพุทธศาสนิกชนก็ได้เรียกพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยล้านช้างหลายองค์ว่าพระสุก จึงกลายเป็นความพิเศษประการหนึ่งของพระสุก พระที่เป็นพี่องค์ใหญ่ในบรรดาพระพุทธรูปสามพี่น้อง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพระสุกที่วัดศรีโสภณธรรมทานจังหวัดบึงกาฬแห่งนี้ พระครูวิสุทธิโพธารักษ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองบึงกาฬ เจ้าอาวาสวัดศรีโสภณธรรมทานกล่าวว่า องค์หลวงพ่อพระสุก หรือองค์หลวงพ่อพระโสภณนั้น ท่านได้มาประดิษฐานในวัดนี้นานแล้ว กล่าวกันว่าพระยาพิสัยสรเดชเจ้าเมืองพลวิสัยสมัยนั้น อัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่ พร้อมกับพระพุทธรูปโบราณอีกสี่องค์ ต่อมาเจ้าคณะจังหวัดหนองคายขณะนั้น จึงได้ถวายพระนามว่าพระพุทธโสภณมงคลใต้ โดยชาวบ้านในพื้นที่เรียกท่านอีกชื่อหนึ่งว่า หลวงพ่อพระสุก อันมีที่มาจากความผาสุก
องค์หลวงพ่อพระสุกหรือหลวงพ่อพระโสภณ ท่านได้มาประดิษฐานอยู่ในวัดนี้ นานแล้ว นานขนาดไหนไม่มีคนรู้มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามาบอกว่าหลวงพ่อท่าน ทั้งห้าองค์น่ะ ทั้งห้ามีหลวงพ่อพระโสภณเลยที่คนใน คิดว่าเป็นหลวงพ่อพระสุกส่วนมาก คิดว่าเป็นหลวงพ่อพระสุกที่ตามตำนานคือเอามาทางน้ำบอกว่างั้นมาทางน้ำมันขึ้นอยู่ที่วัด วัดกลางหรือวัดศรีมงคลแต่ก่อนก็เลยเอามาที่วัดศรีสมบูรณ์ธรรมทานอย่างนี้ตอนแต่ก่อนก็ชื่อว่าศรีมะเลือง อ่าแล้วก็มาพร้อมกันทั้งห้าองค์อ่ะ ทั้งห้าองค์มีแต่พระเก่าแก่ทั้งนั้นนะ สวดทรงก็สวยงามงดงามมากที่ เป็นลักษณะเป็นทรงกษัตริย์สร้างแหละนะผู้เฒ่าผู้แก่พูดให้ฟัง ก็ บอกว่าท่านพญาพิสัยสุรเดชเจ้าเมืองพิสัยสมัยก่อนบอกว่านำมา นำมาขึ้นวัดนี่แล้วก็มาประดิษฐานไว้วัดนี่แหละนะ ทีนี้ ก็ต่อมาก็เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหนองคายแต่ก่อนท่านได้มาก็เลยให้ท่านได้ ถวายชื่อหรือแถวไหนพระนามเพราะว่าพระพุทธโสภณ มงคลใต้บอกว่างั้นนะ ต่อมาก็พวกเซียนทั้งหลายเซียนพระหรือว่าแม้กระทั่งพวกเข้าทรงทางภาคเหนือก็หลายๆจังหวัดนะมาเขาบอกว่ามหาพระสุกเขาบอกว่านี่แหละหลวงพ่อพระสุกองค์จริง
ขณะเดียวกันความเชื่อที่ว่าพระพุทธโสภณมงคลใต้ก็คือพระสุกที่จมลงไปในลำน้ำโขงนั้นโดยว่าจุดที่พระสุกจมลงไปในลำน้ำโขงบริเวณปากน้ำหงึ่มนั้นเฉียงกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย จึงอาจเป็นไปได้หรือไม่ว่าพระยาพิสัยสรเดชเจ้าเมืองโพนพิสัยขณะนั้นได้อัญเชิญท่านขึ้นมาแล้วก่อนอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดศรีโสภณธรรมทานจังหวัดบึงกาฬแห่งนี้ สำหรับปีนี้วัดศรีโสภณธรรมทานหรือวัดใต้ได้จัดพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระสุกให้พุทธศาสนิกชนได้สรงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์โดยมีพระครูวิสุทธิโพธารักษ์เจ้าคณะอำเภอเมืองบึงกาฬเจ้าอาวาสวัดศรีโสภณธรรมทานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายธีรพลขุนพันเพลิงในอำเภอเมืองบึงกาฬเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อพระสุกหรือพระพุทธโสภณพระพุทธรูปโบราณสมัยล้านช้างออกประดิษฐานณภายนอกอุโบสถ ก่อนอัญเชิญแห่รอบเมืองบึงกาฬให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้สักการะบูชาและสรงน้ำเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีแห่อัญเชิญร่วมสรงน้ำเป็นจำนวนมากตลอดเส้นทาง นอกจากนี้ภายในอุโบสถของวัดยังประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณสมัยล้านช้างอีกสี่องค์รวมกับองค์หลวงพ่อพระสุกเป็นห้าองค์ได้แก่ องค์ที่หนึ่งพระพุทธโสภณหรือองค์หลวงพ่อพระสุก องค์ที่สองพระพุทธมงคลธรรมวัฒน์ องค์ที่สามพระพุทธสิริพัฒน์ธรรมรส องค์ที่สี่พระพุทธพจน์ธรรมทานและองค์ที่ห้าพระพุทธอภิบาลธรรมวิสุทธิ์ ในท้ายที่สุดนี้ พระสุกที่วัดศรีโสภณธรรมทานจังหวัดบึงกาฬจะเป็นพระสุกที่จมลงไปในลำน้ำโขงองค์นั้นหรือไม่ อาจต้องรอการพิสูจน์ และอาจไม่สำคัญเท่าความพิเศษขององค์หลวงพ่อพระสุก ที่แม้จะกล่าวกันว่าจมลงไปในลำน้ำโขงแล้ว แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ชื่อพระสุกไม่เคยหายไปเลยจากความรับรู้ของผู้คน และพระสุกองค์หนึ่งนั้น ก็ประดิษฐานที่วัดศรีโสภณธรรมทานหรือวัดใต้ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้
ก็ขน้อยทั้งหลายจึงได้นำซึ่งขัน ดอกไม้มาน้อมถวายแก่หลวงพ่อ พระพุทธรูปเจ้าซึ่งเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระเราก็มาทางน้ำเหมือนกันขึ้นมาห้าองค์นะ มีแต่สองสำริดทั้งนั้น แต่พระเก่ารุ่นเดียวเก่าด้วยกันแต่หลวงพ่อ พระสุกหลวงพ่อพระพุทธโสภณเนี่ยลักษณะทรงกษัตริย์สร้าง ตามตามตำรับตำราอะไรต่างๆท่านศักดิ์สิทธิ์นะ มาขอพรอะไรโดยมากก็จะสมปรารถนา สิ่งของอะไรหายเขาก็มีคนมาบะมาบน ได้นะ ได้ส่วนมากเลยตะกี้นี้ก็มา
โดยปัจจุบันพระครูวิสุทธิโพธารักษ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองบึงกาฬ เจ้าอาวาสวัดศรีโสภณธรรมทาน ได้เปิดอุโบสถให้พุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยวหรือผู้แสวงบุญ สามารถเข้ากราบไหว้สักการะขอพร หลวงพ่อพระพุทธโสภณหรือหลวงพ่อพระสุก และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดภายในอุโบสถรวมห้าองค์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน